เวทนาขันธ์เนี่ย มันก็ชื่อขันธ์นี่เท่านั้น มันไม่นอกเหนือมาหนุนลอยมาบนเมฆคือจะมาทับเราได้ที่ไหนมันทับอยู่ภายในตัวของเรานี้ ถ้าเราไม่มีสติปัญญาทันมันถ้ามีสติปัญญาทันไม่ทับ มีมากมีน้อยเท่าไรก็จะทราบมันอย่างชัดเจนทีเดียว ด้วยปัญญานี้เท่านั้นนี่แหละปัญญานี่แหละเป็นเครื่องช่วยตัวเอง ความภาคเพียรของเราอย่าถอย ถอยไปไม่ได้ว่างั้นเลย ก็เราจะสู้เราจะถอยไปไหนเราจะเอาชัยชนะด้วยความสู้นี่ เราไม่ได้เอาชัยชนะด้วยความถอย เอาชัยชนะด้วยความสู้สู้ด้วยสติสู้ด้วยปัญญา ไม่ใช่สู้ด้วยความโง่ๆนะจิตเราเป็นที่ยอมรับหรือเป็นรับเป็นเครื่องรับรองอยู่แล้วว่าไม่ตายเราจะกลัวตายหาอะไร เงามันก็ไม่มีเราไปกลัวมันอะไร ถ้าตัวมันตายเงามันก็ตายนี่ตัวมันก็ไม่ตายคือจิตแล้วเงามันจะตายได้ที่ไหนเงามันจะมีที่ไหนเงาแห่งความตายไม่มี